สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ Araya.L อีกเช่นเคยนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะเราปอจะมาแนะนำวิธีนะคะที่ช่วยในการลดไขมันของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆทำตามนี้นะคะภายใน 7 วันก็จะสามารถเห็นผลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นในตอนเช้าค่ะ ก็หลังจากที่เราตื่นนอนนะคะ เปลี่ยนจากการดื่มน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยมาเป็นน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นแทนค่ะเราปอนะคะได้ไปเจอบทความหนึ่งที่เขาบอกว่าการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นในตอนท้องว่างเนี่ยจะช่วยในการเผาผลาญไขมันแล้วก็ลดความอ้วนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีคุณประโยชน์อื่นๆในการดื่มน้ำมะนาวนะคะ ซึ่งเราปอก็ได้สรุปมาให้เพื่อนๆฟัง 5 ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะที่เราได้พูดกันไปแล้วเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะก็คือช่วยในการลดความอ้วนค่ะ เพราะว่าน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นนี่นะคะ ก็จะช่วยในการเผาผลาญพลังงานให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงเผาผลาญอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือเป็นการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะว่าน้ำมะนาวเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ ซึ่งก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะมีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะก็คือการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไตค่ะ เพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยค่ะก็จะมีกรดซิตริกค่ะ ซึ่งก็จะไปช่วยล้างตะกอนแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการเกิดโรคไตและก็โรคนิ่วในไตนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารค่ะ เพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยค่ะจะช่วยให้ตับผลิตน้ำดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งน้ำดีนะคะก็จะช่วยในการย่อยอาหารดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้เรามีอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพียงแค่น้ำมะนาว1แก้วนะคะ ในตอนเช้าก็จะช่วยให้เราเนี่ยสดชื่น แล้วก็แจ่มใสมากกว่าเดิม โดยผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาได้บอกว่ากลิ่นของน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยคลายเครียด และก็ลดอาการวิตกกังวลรวมถึงอาการซึมเศร้าของเราได้อีกด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเพียงแค่ 5 ข้อประโยชน์ในการดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้ายังดีขนาดนี้แล้ว งั้นเรามาเริ่มดื่มน้ำมะนาวกันตั้งแต่วันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะที่ช่วยให้เราลดไขมันในร่างกายได้ดียิ่งขึ้นก็คือ การดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว หรือว่า 2-3 ลิตรต่อวันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเนี่ยจะช่วยลดความอ้วนของเราได้ ก็เพราะว่าการดื่มน้ำเปล่านะคะ จะไปช่วยลดไขมันในร่างกายของเรา และก็นะคะ ถ้าเราดื่มน้ำเปล่าก่อนมื้ออาหาร 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังจะช่วยลดความอยากอาหารของเราลงได้อีกด้วยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือการออกกำลังกายในตอนเช้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจ็อกกิ้งหรือการทำ cardio เบาๆเป็นเวลาอย่างน้อย 30-60 นาทีนะคะ ก็จะเป็นการช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ จะเป็นการดึงเอาพลังงานที่กักตุนไว้ในร่างกายนำออกมาใช้ค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าการออกกำลังกายตอนที่ท้องเรายังว่างนะคะ จะเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ส่วนเกินในทางอ้อมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆนี่ก็เป็น 3 วิธีง่ายๆเลยใช่ไหมคะที่ช่วยเราเนี่ยกำจัดไขมันในร่างกายส่วนเกินออกไปได้ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัพทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย